สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าครัวยั่วเธอด้วยเมนูปลานิลเผาเกลือนะคะ กินกับขนมจีนแล้วก็น้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ล้างทำความสะอาดปลานิลให้เรียบร้อยนะคะ นำเครื่องที่เราเตรียมไว้มายัดในท้องปลานะคะ มีข่าใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ค่ะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะคะ จะได้หอมๆดับคาวนะคะ ยัดเข้าไปเลยจ้า แล้วก็เอาไปยัดในปากปลาด้วยนะคะ จะได้เพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะทุกคน นี่แหละค่ะ ยัดเข้าไปเลยจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเตรียมเกลือ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เพื่อมาทาให้ทั่วตัวปลานะคะ ถ้าเราใส่เกลืออย่างเดียวอ่ะ มันจะไม่ร่อนดีนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องผสมแป้งเข้าไปด้วย เนื้อปลาจะร่อนออกมาสวยเลยเวลาที่เราย่างแห้งแล้วแกะออกมานะคะ นี่ ทาให้ทั่วทั้งสองด้านเลยนะคะ โปะเข้าไปเลยจ้า โปะแป้งเข้าไปให้ทั่วทั้งสองด้านของปลานะคะ เสร็จแล้วเราไปเตรียมย่างกันเลยจ้า นี่นะคะทุกคน รอบแรกนะคะ ปุ้ยใช้ไฟแรงไปหน่อยนะคะทุกคน ก็เลยต้องเอาออกนะคะ แล้วก็เอาขี้เถ้าโรยไปเพื่อให้ไฟมันอ่อนลงนะคะ แล้วก็มาย่างอีกรอบหนึ่งค่ะ ย่างไปเรื่อยๆนะคะ พอปลาเริ่มเหลืองก็กลับด้านนะคะทุกคน นี่เป็นไงสวยเลย ไฟอ่อนกำลังพอดีเลยนะคะ กลับให้เหลืองทั่วกันทั้งสองด้านนะคะทุกคน ต่อไปเราไปดูวิธีการทำน้ำจิ้มถั่วตัดกันบ้างค่ะ ใส่พริกสดนะคะ เขียวแดง กระเทียม ลงไปโขลกนะคะ เสร็จแล้วใส่ถั่วตัดไปสองถุงนะคะทุกคน น่าจะเป็นห่อละห้าบาท สองห่อนะคะ ตำให้ละเอียดเลยจ้าเสร็จแล้วก็ใส่ถั่วลิสงคั่วตามลงไปอีกนะคะทุกคน บุบๆพอแหลกนะคะ ไม่ต้องตำให้ละเอียดมาก ให้เคี้ยวได้กรุบๆกรอบๆนะคะ เรียบร้อย จากนั้นใส่ชูรสนิดหน่อยนะคะ น้ำปลา บีบมะนาวตามลงไปเลยจ้า แล้วก็จะเทน้ำอุ่นใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันมีน้ำเนาะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่เรียบร้อยค่ะทุกคน น้ำจิ้มถั่วตัด ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า เรียบร้อยนะคะ เมนูยั่วเธอวันนี้ ปลานิลเผาเกลือ ไปจ้า